สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็เป็นความหวังของใครๆหลายๆคนนะคะ หนึ่งในนั้นก็รวมป้าเล็กอยู่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์ของน้องไรอันอีกเช่นเคยนะคะ โพสต์นี้ที่รอคอยค่ะ มาแล้วค่ะ แรงใจหน้าจอรอให้กำลังใจกันอยู่นะคะสำหรับโพสต์ของน้องไรอันนะคะ จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต โพสต์แรกในวันนี้นะคะ เมื่อ สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือโพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ยิ้มกันเข้าไว้ พรุ่งนี้ก็สุขแล้ว คืนนี้นอนหลับฝันดี แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต น้องก็โพสต์ส่งแม่ๆเข้านอนนะคะ พอดีป้าเล็กไม่ได้อัปเดตนะคะ รอมาอัปเดตทีเดียวพร้อมกันเช้าวันนี้เลยค่ะสำหรับโพสต์ที่สองจาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน มีแต่เรื่องที่ทำให้ยิ้มได้ตลอดทั้งวัน แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโพสต์นะคะของน้องในเช้าวันนี้นะคะ ที่มาให้กำลังใจแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ จะได้มีรอยยิ้มกันตลอดทั้งวันค่ะ แล้วก็คิวงานของน้องในวันนี้นะคะ วันนี้น้องไรอัลกาจบัณฑิตก็ไปอัดรายการนะคะ และขอขอบคุณรูปน้องไรอันนะคะ จาก TikTok แต่ละช่องป้าเล็กคงจะบรรยายไม่หมดนะคะ ว่าช่องไหนบ้าง ก็เอาเป็นว่าขอขอบคุณนะคะ เพราะว่าป้าเล็กก็ไปแคปรูปมาจาก TikTok เอามาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไม่ได้เล่น TikTok นะคะ จะได้เห็นบริบทภาพน่ารักน่ารักจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ และและขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ